ลูกค้า เราจะไม่ช้าเพราะว่าเวลาช่วงบ่ายเป็นเวลาเงินเวลา สำคัญ ชุดเซ็ตค่ะลูกค้าเช่นไหมพรมขนมิงเนาะของปีที่แล้วแต่ก็จะเซลล์แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเซลล์ได้มากขนาดไหนนะเดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ ตัวนี้จะแพงนะจะน้อยกว่าเลยตอนนี้ระบบของรหัสอะไรนะนอหนู77อ่ะจะไม่ดูดนะลูกค้าเพราะว่าน้องแนนยังไม่ได้คีย์แต่เดี๋ยวน้องแนนจะไล่ดึงมาให้นะคะ เนาะ บาร์แม่ค้าค่ะลูกค้า บาร์แม่ค้า75 บาทนะคะงานสวยมากตัวนี้แต่เอาไว้ใส่เองมันมาแค่5ตัวไว้เพราะว่าเอามาเผื่อขายด้วยนะคะนอหนู7แล้วนอหนู80นอหนู80ค่ะ75 บาทค่ะ อย่างสวยแม่ นอหนู บาร์ที่ไต่ใส่นอหนู80อกได้ถึง40นะคะงานสวยนะอันนี้ไต่ดึงเสื้อในออกแล้วใส่แต่บาร์ จะขายแหละเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน มีแค่นี้มีแค่5ตัว ต่อไปเซ็ตเสื้อค่ะ เซ็ตเสื้อตัวนี้ราคา100
มาหมดนะคะ
บาท100 บาทนอหนู
181
81กุชชี่ค่ะเซ็ตไหมพรมกระโปรงค่ะลูกค้ามีของนะ แต่มันจะดูดใครได้นะเนี่ย100 บาทค่ะผ้าหนามากค่าส่ง60 บาทตัวต่อไปบวก5 บาทนะคะแล้วเดี๋ยวแต่จะ ครั้งต่อไป เราคิดว่าเราจะเหมาของผู้ชายมีไหมคะ ถ้าจำไม่ผิดในสต็อกแต่จะไม่มีของผู้ชายแล้วนะคะพี่เพราะว่าแต่เซลล์ มีแค่นั้นแหละ นอหนู
82
82ลูกค้าใหม่ทักแชทก่อนนะคะงานสวยมากเลยนะพี่วันนี้มีแต่งานเซลล์แบบดีๆเลยเด้อ มันจะไม่รู้เลยว่ามันเจออะไรบ้างนะคะ ต่อไปจะไม่ใช่หนาวจ๋าแล้วนะจะไม่ใช่ของแบบนี้แบบจีนจ๋าๆแล้วนะลูกค้า นี่ไงบอกไม่ได้เลยเป็นกระโปรงอีกแล้ว อ่ะลูกค้าตัวนี้มีฮูดค่ะ ตัว Y นะคะลูกค้าตัว Y เนาะและเป็นกระหมดแล้วนะคะลูกค้าอ่ะ กระสอบนี้มีแต่ของแหวงๆมือดีมือดีดึงแต่ของดีๆมา แต่บอกลูกค้าเลยว่างานแบบนี้เอาจริงๆแม้แต่แอบเก็บนี้ไว้ สีนี้แต่เก็บไว้เพราะมันมีตัวเดียวแต่สีนี้มีกี่ตัวลูก เอานับจำนวนมาเลย
M6 L3 มี ML ค่ะ
ใครชอบ F มาเนาะสวยจริงๆแล้วหมดแล้วค่ะที่แพงที่สุดละหมดละปะหนาวแล้วลูกค้าให้พ่อให้แม่ค่ะให้ตัวเองค่ะตัวนี้ไม่มีฮูดให้แต่ตัวนี้ไม่ใช่ผ้าล่มผ้าดีมากเป็นโค้ทตัวยาวและผ้านิ่มมากๆนะคะวันนี้แต่ขออนุญาตให้ลูกค้าที่แต่ใส่ไซส์ M ค่ะพี่
นะโอเค
ใครจะไปดงไปดอยเนาะลูกค้าได้เลยแขนดีค่ะมีไม่เยอะตัวนี้เอาไปราคา250 บาทเป็นขนแกะแท้นะคะพี่อันนี้แต่ขายปีที่แล้วขายดีมากเลยนะอ่ะ
ตัวเดียวนะ
มีไม่กี่ตัวละ สีเดียวด้วย หมดแล้วจ้ะลูกค้าขอบคุณนะคะ ต่อไปเนาะ เอาชุดนั้นมา50 บาท นอนหนู6อะลูก นอนหนูอะไรนะ50 บาทอะไรนะ
อันไหนตรงไหนนะ
49 บาทนอหนู87อยากเก็บเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแอดมินไม่ทันพอดีช่วงนี้แอดมินฮอตค่ะผู้ชายแย่งกันเลือกไม่ถูกก็เลยเอามาลงที่งาน S ค่ะแนน มีสีแดงด้วยนี่ประโยชน์ S สีแดง S สีโต อันนี้น่าจะเซ็ตนะเธอฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อเช้ามา15 16กระสอบลูกค้าหมดแล้วทุกแบบเลยดีใจมาก โอ้ my god
โอ้
อ่ะ ไซส์ S ค่ะซิปข้างค่ะขาไม่ลอยนะคะ ค่ะ โอนไม่สำเร็จหรือเปล่าเนี่ย
แล้วแล้ว ทำอะไรกัน
ดูในรูปอะอัลบั้มรูปอะ <laughs> ต้องได้วนมาอีกรอบนึงเลยเนาะไว้ตัวนี้ดีเหมือนงานป้ายเลยลูกค่ะ มันมีแดงด้วยแต่มันก็โอ้ยสวยเลยเธอเอ้ย นี่มีเข็มขัดให้ด้วย โอ้ยดีดีดี เบียร์มา หลวมเลยนะงามงาม